ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เรานะคะก็จะไปตามหาวัตถุดิบนะคะที่จะใช้นะคะในการ อ่าไปทำกับข้าวแคมปิ้งกันวันนี้นะคะ ตอนนี้เรามีวัตถุดิบอ่ามีกุ้งอย่างเดียวเนาะ เดี๋ยวเรานะคะ ตอนนี้อยู่ที่ตลาดเทิงนะคะโหตลาดรอเรือมา <laughs> อ่ะค่ะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ตลาดเทิงกันนะคะ แล้วก็จะไปดูวัตถุดิบนะคะ ที่จะมาใช้ทำอาหารแคมปิ้งกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ ต้องแบบมีคนนำทางนะคะ คุณแชมป์จะเป็นคนนำทางพาเราไปดูของด้านหน้ากันเนาะ อันนี้เราต้องใส่แมสใช่ไหมเนี่ย น้ำอ้อยสดนะคะ ตอนนี้เรามาลุยที่ตลาดเทิงกันนะคะ แต่คิดคิดยังบอกออกเลยนะว่าโอ้โหเมนูจะยังแต่ แต่น่าจะมีนี่แหละ หอยลาย โอ้มีปูม่าด้วยนะ มีปูด้วย ของสดนี่อยู่ตรงไหนอ่ะคุณแชมป์ อยู่ด้านหลังใช่ไหม อ๋อ นี่นี่ได้ละเดี๋ยวเอาเต้าหู้นี่ก่อน เอาเต้าหู้นี่สองอัน นี่นะคะ ตอนนี้เราได้วัตถุดิบนะคะ ก็เป็นเต้าหู้นะคะ
อันแปดบาทสามอันยี่สิบ
เจ้า อ๋อสองอันพอละค่ะ เอ๊ะเดี๋ยวก่อน
สิบห้าเป็น
ค่ะ
อ่า
ไอ้จะไปดูไหนเต้น เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบด้านหลังกันนะคะ อันนี้อย่างเงี้ย เตา โอ้ เอาพี่เพลงไปไหนละ เอาไป ข้าง โอ้โห ดูกุ้ง เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบกันก่อน ตามหายัง โอ้ดูปลา ที่นี่นะคะก็จะมีดูแบบกุ้งตัวใหญ่มากนะ อันนี้เป็นปลาอะไรคะ โอ้ปลาช่อนนะคะเนี่ย กบไง ตอนนี้แยกย้ายกันไปซื้อวัตถุดิบกัน ไปดูก่อนหาหมู ดูแป๊บนึง น่าจะเอาอะไรเอ่ย ไม่ไม่ไม่
จ้าร้อยแปดสิบจ้า
อืม เดี๋ยวนะคะ ต่อ ไม่ดูด้านนั้น ตอนนี้นะคะ เราน่าจะได้วัตถุดิบเป็นเนื้อหมู อ๋อ สักสองชิ้น เป็นน้ำมันหมดเลยอ่ะ
มันสุดไม่ต้องซื้อน้ำมันเลย
หืม
ไม่ต้องซื้อน้ำมันเลย
อันนี้สองชิ้น วัตถุดิบของเราไง ตัวใดก็เจ้า เจ้า นี่นะคะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็ได้วัตถุดิบนะคะ เป็นเนื้อหมูนะคะ เพราะว่าคุณแชมป์ของเรานะคะ ไม่ทาน อ่ะกุ้งเนาะ แล้วก็ตอนนี้เราก็จะมีเต้าหู้นะคะที่ได้ ในถุงนี้เป็นอะไรอะคะ เป็นเครื่องในเหรอคะ เป็นปอดอะไรใช่ไหมคะ
นี่เราแล้วเนาะแม่นก็
เจ้า
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ แม่ค้าคนสวยของเรานะคะเนี่ย <laughs> เอ๊ะเดี๋ยวก่อนตอนนี้ได้นี่ละ น่าจะเป็นเมนูปิ้งย่างกันอะวันเนี้ย
ปิ้งย่างไรน้ำมัน
อือฮึ เดี๋ยว หาดูวัตถุดิบของเรา อ๋อ ตรงด้านฝั่งตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเนื้อสัตว์นะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นผักนะคะ เดี๋ยวเราไปดูผักที่จะใช้กันวันนี้นะคะ นี่แหละค่ะ ตอนนี้ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราซื้อเอาโหระพานะคะ แม่โหระพามัดตะไดเจ้า อ๋อ มัดหนึ่งเจ้า
อืมน้องไม่เนาะขอไปนอนนะก้น
ได้เจ้า
น้อยเนาะ
พี่เพลงไปกินผักเนี่ยเนี่ย
เนี่ยผักปังนะเว้ย
เออ <laughs> อยากเก่งจะจิ้นส้มมา
แม่นแม่นแม่นเอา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 ดิวดิว
เดี๋ยวก่อน มันใจจิ้นส้มมันพริกเครื่องพริกแกงมันนะกะพริกแห้งกะ
เป็นอย่างที่ตก
สามมาสาวเจ้า
เอาเหรอ
มันบ่มีเครื่องไง มันบ่มีพริกแกงที่เขาตำแล้วถามบ่มีก็พริกพริกแกงเมืองนี่มีก่อเจ้า
พี่พี่แขกเมืองนี่เหรอ
เดี๋ยวเกี่ยวผักปังมาได้มันต้องใส่
พูดเนี่ยตีย้ายพูดเนี่ยเจ้า
เออ
ย้ายปนตับพริกต่ำหอมไปหมดแล้ว
อ๋อ
พี่ก็แค่ใส่น้ำปลาใส่อย่างเพิ่มเข้าไปแค่นั้นเองเจ้า
อืม
สามารถซาวอะครับ
เจ้าสามมาสาวพี่ก็ไปใส่น้ำปลาใส่อะไรอย่างนั่นเอาเจ้า ร้านนี้มันตัวนี่
เอ๊ะอยากเจียวบ่ได้มันก็
เออ
และ
ส้มบ่ได้ได้กะ
นี่มาตัวใด ที่บาทเจ้าเพราะว่าสาวบาทเจ้าเพราะว่ายายเปิดต่ำไว้แล้วไปหายายให้เลยเจ้า
ก็ได้เจ้า
มีสามอันนี้สาวบ่ได้
เจ้า อ้ายมานี่แบบลืมจะซื้ออย่างในหัวกี้กึดลืมหมดละแบบฟังเลย
โทรถามถามพูดเลยละ เรียกไปห้องโอ้ยมีสามอันสามบาทได้ก็ สาวบาทได้ก็เพ้นมาได้เนาะ
แม่กับไห้เจ้า
เอาไม่เอาสองอันก็ได้เอา
เดี๋ยวนะเจ้าแม่เจ้าห้าได้อยู่เจ้า
บ่ห้าบ่ห้าอย่างพอละเบา
เออแค่นี้พี่แห้งสักสิบบาทอะ แม่เปิ้นมีตั้งใดเอ่ย
มันเป็นปุ้น
ฮะ อ๋อปุ่นก็ได้ปะ นี่นี่นี่ เฮ็ดที่พี่เพลงบ่กิน หึ ไข่มดส้ม ทำอะไร แมว อะไร
ตัวเอาไปทอดไหนก็อีนะ
ซื้อพริกแกงเผ็ดก่อนพริกแกงเผ็ดสักหน่อย
ผมก็ได้ ใส่อันนั้นก็ได้เนาะใส่เขียว
นอกจากผัดเผ็ดกุ้ง จะย่างหมดเลยกะเออ อืม อันนี้พริกแกงเผ็ดก็เจ้า สักสิบบาท
นี่ก็มี
เอาใส่ถุงนี่ก็ได้ แกงเผ็ดสิบบาท เจ้า
เจ้า
เดี๋ยวกันเด้อ เจ้า แค่เราค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะกับกล้อง ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะก็เกิดปัญหานะคะเพราะว่าอ่าอุปกรณ์ที่เรามานะคะตอนเช้านะคุณเต็นท์นะคะเออคุณเต็นท์คุณแชมป์นะคะลืมเต็นท์นะคะที่นอนนะคะตอนนี้ไม่มีที่นอนนะคะเราก็ต้องแบบหานะคะ อ่าซื้อเต็นท์นะคะแต่เห็นว่าร้านตรงด้านหน้านี่มีเนาะเดี๋ยวเราไปดูเต็นท์กันนะคะที่จะ อ่าซื้อให้คุณแชมป์นะ ยุ่งมากเลยนะคะเนี่ยมาแล้วก็ไม่เตรียมอุปกรณ์อะไรเลยนะคะเนี่ย เดี๋ยวนะคะ ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูเต็นท์ด้านหน้ากันนะคะ สวัสดีค่ะ แม่เจ้าตีไอ้เปิดมาดูเต้นไว้ตะเกียเจ้า อ๋ออันนี้นะคะเดี๋ยว ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะน้ำมนต์นะคะก็ได้เต็นท์แล้วนะคะโอ้โหยุ่งมากเลยนะคะคุณแชมป์ เดี๋ยวเราจ่ายตังค์ก่อนนะคะเดี๋ยว แป๊บนึงนะคะ
ครับ เจ เอ ครับ
เจ้า
ก็ร้านธนาอนันต์ครับ อยู่ตรงข้ามตลาดสดเทิงนะครับ
เจ้า
ครับ
ก็สำหรับนักท่องเที่ยวที่มาที่นี่นะเจ้าที่ร้านมีอย่างห้องอะค่ะ
ครับ ก็ถ้าจะเป็นช่วงหน้าหนาวก็จะมีเต้น
เจ้า
เนาะเรามีมีเต้นขายตัวครับ
อืมค่ะ
แล้วก็โอ้นักตกปลา
เจ้า
นักตกปลาเขาก็มีอุปกรณ์ตกปลาอยู่ข้างในครับ
อ๋อค่ะมีอุปกรณ์ตกปลาข้างในนะคะ
ครับเชิญเข้าไปดูกันครับ
เจ้าค่ะสำหรับนักท่องเที่ยวที่มาที่นี่นะคะ ถ้าไม่มีอุปกรณ์นะคะ ก็สามารถที่จะมาหาซื้อที่ร้านอนันต์ใช่ไหมคะ
ธนอนันต์ครับ
ธนอนันต์นะคะ อยู่ตรงข้ามตลาดเทิงใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ แล้วก็ในร้านของเรานะคะสำหรับนะคะนักตกเบ็ดนะคะ ทั้งหลายนะคะ นักตกปลานะคะ ก็จะมีอุปกรณ์นะคะในร้านของเรานะคะ มีทั้งเบ็ดนะคะ แล้วก็เหยื่อนะคะ ปลาเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ค่ะอ๋ออันนี้จะเป็นเบ็ดมันก็เจ้าอืม
ครับเป็นเบสครับลามูนี่ก็จะเป็นเอ่อเหยื่อปลอมครับ
อ๋อค่ะสำหรับอ่านักตกเบ็ดก็สามารถมาหาได้ที่ร้านอ้ายเลยเนาะเจ้า
ครับ ครับได้ครับยินดีครับ
ค่ะนะคะเจ้าของร้านที่นี่นะคะใจดีนะคะ
ครับ
ก็สามารถนะคะมาหาได้ที่นี่เลยนะคะค่ะขอบคุณมากนะคะ
ครับครับครับ
ค่ะ ค่ะทุกคนคะตอนนี้นะคะน้ำมนต์นะคะก็ได้อ่าอุปกรณ์นะคะตอนนี้จะเป็นเต็นท์นะคะได้จากร้านนะคะเพราะว่าวันนี้คุณแชมป์นะคะวันเรานะคะจะไปที่บ่อปลานะคะไปแคมปิ้งกันที่นั่นนะคะก็ลืมอุปกรณ์นะคะโชคดีมากนะคะที่เรานะคะมาที่ร้านพี่เขาที่นี่นะคะที่ร้านนะคะก็มีอุปกรณ์นะคะตกเบ็ดนะคะเยอะแยะมากมายนะคะใครนะคะที่มาที่เชียงรายของเรานะคะแวะผ่านเส้นทางเทิงนะคะก็สามารถแวะมาซื้อของที่ร้านนี้ได้นะคะค่ะตอนนี้นะคะน้ำมนต์ก็จะไปตามหาคุณแชมป์นะคะพี่แพงแล้วก็พี่ดีนะคะว่าได้อะไรจากที่ตลาดของเรากันบ้างนะคะเดี๋ยวตอนนี้ตามน้ำมนต์ออนไลน์สายกินเที่ยวไปด้วยกันเลยค่ะในขอบคุณนะเจ้า
เจ้า
นี่เลยค่ะทุกคน
ไปก่อน เจ้า
<laughs> ตอนนี้นะคะเราก็ได้เนี่ยค่ะเต็นท์นอนนะคะที่ร้านอ่าแป๊บนึงนะคะธนอนันต์นะคะเนี่ยอยู่ตรงข้ามตลาดเทิงของเราที่นี่เลยนะคะข้ามถนนกันก่อนยุ่งมากเลยนะคะคุณแชมป์วันนี้นะคะมาแล้วก็ <laughs> ลืมนะคะเนี่ยอุปกรณ์สำคัญเลยนะคะถ้าไม่มีก็คือวันนี้ไม่ได้นอนเลยนะคะเนี่ยแล้วอีกอย่างหนึ่งค่ะวันนี้นะคะเรานัดพี่แซกไว้นะคะที่บ่อปลาที่ที่เราจะไปนะคะไม่รู้ว่าพี่แซกเขารอแล้วก็จัดเตรียมสถานที่ให้เราหรือยังนะคะเดี๋ยวตอนนี้ต้องมาหาวัตถุดิบกันก่อนนะคะว่าได้อะไรกันหรือเปล่าตอนนี้ไม่รู้ค่ะหลงแยกทางแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปตามหาคุณแชมป์กับพี่แพงกันเนาะตอนนี้นะคะหิวน้ำค่ะตามหาคุณแชมป์กับพี่เพลงเขาไม่เจอนะคะเดี๋ยวแวะซื้อน้ำกันก่อนนะคะตอนนี้เราอยู่กันที่ตลาดเทิงเชียงรายของเรานะคะ สงสัยว่าจะต้องทิ้งเราอยู่ตรงนี้แน่นอนเลยนะคะเนี่ยหาไม่เจอ เดี๋ยวเราไปดูที่รถน่าจะอยู่ที่รถรอกันแล้วนะคะ ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะคุณแชมป์สงสัยนะคะว่าจะต้องอยู่ที่รถนะคะกับพี่แพงเขาแน่นอนนะคะ สงสัยจะโดนทิ้งหรือเปล่า <laughs> ใช่ไหมเอมี่
ใช่
<laughs> ตอนนี้คิดว่าเรานะคะจะโดนทิ้งแล้วค่ะเขาหนีกลับกันก่อนแล้วนะคะเนี่ย
ถ้าสมมติเขาทิ้งขึ้นมาล่ะ
หืม
ถ้าสมมติเขาทิ้งขึ้นมาล่ะ
อืมทิ้งก็ทิ้งไง <laughs> คือตอนนี้ทุกคนนะคะนั่งรอเรานะคะหรือว่า ทิ้งเรา <laughs> เดี๋ยวตอนแรกนึกว่าโดนละแล้วไง <laughs> อันนี้จะให้ละ โดนทิ้งโดนทิ้ง <laughs> หาทางกลับรถมาเจอ ไป ไปเดี๋ยวเราเดินทางไปกันเลยนะคะ ได้วัตถุดิบ อันนี้อย่างอ่ะเขาเอาซอยตัดของใครเหรอ อ๋อ ข้าวเหนียวมาได้อย่างเดียวแล้วแหละเดี๋ยวซื้อข้าว ไม่ได้ข้าว แต่วัตถุดิบทำอาหารละได้ละ ไอ้ได้น้ำมันหรือยัง โอเค ได้น้ำมันหรือยัง
เอาเบนซินหรือดีเซล
โอ้โหจะบ้าหรือไงทำกับข้าว <laughs> เบนซินสีเหลืองใช่ไหม <laughs> เดี๋ยววันนี้จะได้ชิมฝีมือน้ำมนต์กันนะคะอะ